สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ๊ต่ายอยู่ที่บางกรวย จังหวัดนนทบุรี มีเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวพาไปดูในร้าน ร้านนี้มีดีอะไรตามมาสวัสดีค่ะ นี่เจ๊ต่ายอยู่ร้านครัวแล้วแต่คุณ อยู่แถวบางกรวยนนทบุรี คือตอนกลางวันร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้านะ ช่วงเช้าเก้าโมงจนถึงบ่ายสามอาจจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจะขายก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าเกิดว่าหลังหลังบ่ายสามบ่ายสี่จนถึงห้าทุ่มจะเป็นร้านอาหาร ดูบรรยากาศคนเยอะไหมล่ะ เดี๋ยวขอเมนูหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอออาหาร signature ของร้านนะ กุ้งแม่น้ำเผาก็จะมีสองไซส์ มีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก เดี๋ยวให้ดูราคา นี่นี่กุ้งแม่น้ำเผาใหญ่หกร้อยห้าสิบครึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบเอาครึ่งกิโลพอค่ะ แล้วก็ต้มยำปลากระพงหม้อไฟหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เอาเนื้อปูผัดพริกขี้หนูค่ะสองร้อยแปดสิบ ไม่มีภาพให้ดูอ่ะ เดี๋ยวดูอาหารเมนูจริงเลยละกัน แล้วก็ปลาช่อนทอดลุยสวน สามร้อยบาท เอาข้าวอย่างหนึ่ง เอาข้าวผัดปูจานเล็กหกสิบบาท แล้วก็เนื้อปูผัดพริกขี้หนูสองร้อยแปดสิบบาท อาจารย์หนึ่งค่ะ ห้าอย่างแล้ว สั่งห้าอย่างเพื่อทำรีวิว แค่นี้ก่อนค่ะมาแล้ว ข้าวผัดปูจานโอ้ยนี่จานเล็กแล้วเหรอเนี่ย ดูคุณค่ะ อันนี้ต้มยำ ต้มยำปลากระพงน้ำข้น หม้อไฟ บังหน้า <laughs> หลบก่อน เดี๋ยวบังหน้ากล้อง นี่ก็จะมีปลากระพงเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็จะมีเห็ด กลิ่นน่ะทำให้ยั่วน้ำลายมากเลยตอนนี้รู้สึกเปรี้ยวปากอยากจะได้ข้าวมาสักจาน <laughs> โอ้ยเนื้อปลากระพงหลายชิ้นอยู่นะ เนื้อปลากระพงมีไม่ต่ำกว่าหกชิ้นน่ะขอบคุณค่ะ เนื้อปูผัดพริกขี้หนู นี่นี่นี่ให้ดูหน้าตา <laughs> กินเลยดีกว่าไม่ต้องรอให้ครบแล้วอีกสองอย่างอีกสองอย่าง ของโปรดทุกอย่างเลย คือจะเป็นอาหารจานเดียวก็มีนะ ก็จะมีเมื่อกี้ดูเมนูก็จะมีพวกสุกี้ มีแบบอาหารจานเดียว ข้าวผัดปูนี่เจ๊ต่าย นี่สั่งสั่งจานเล็ก นี่นี่ไม่ธรรมดาจานหกสิบบาท ข้าวผัดปูหกสิบบาท ดูเนื้อปู ไม่ใช่วิญญาณปูนะ เนื้อปูเป็นเป็นดุ้นๆเลยเห็นไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเห็นไหม นี่ร้านอาหารในบรรยากาศมีดนตรีสดนะ เออครัวแล้วแต่คุณอาจจะมีสองโซนก็จะมีใครอยากฟังดนตรีสดไปฟังโซนข้างนอก นี่เจ๊ต่ายเลือกโซนในห้องแอร์ ดูเนื้อปูผัดพริกขี้หนู เนื้อปูแน่นๆมาเลยนะ อยากกินแล้วอ่ะ <laughs> กินเลยแล้วกัน สั่งพริกขี้หนูแต่เขี่ยพริกขี้หนูออกกินแต่เนื้อปู <laughs> อืม อืม ระหว่างที่เจ๊ต่ายกินนะ มีรถเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะ ข้าวผัดปูนะ เนื้อปูแน่นมาก น้ำข้นมาก ต้มยำน้ำข้นปลากระพงหม้อไฟนะ นี่ปลาช่อนลุยสวนมาแล้ว โอ้ เมนูมีหลากหลายมากเลยนะ ที่สั่งแต่อยากที่อยากกินทั้งนั้นเลย ชิมน้ำก่อน รู้ว่าน้ำข้นจริง สมชื่อเลยอะ น้ำข้น อืม อืม ตักเนื้อปลากระพงมาชิม อืม อืม รสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะ โอ้ย อร่อย <laughs> แซ่บ แต่ไม่ได้เผ็ดมากนะ อืม รสชาติครบรส เปรี้ยวเผ็ดเค็ม นี่นี่ปลาช่อนทอดลุยสวนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเลื่อนมาก่อน อยู่ไกลแกะไม่ได้ ขอสลับพื้นที่นะคะ นี่เลยช่วงนี้ฝนตกหน้าฝนใครจะเป็นหวัดนะ สั่งลุยสวนมา เอามาทั้งสวนเลย สมุนไพรแก้หวัดก็จะมีตะไคร้หั่นซอย มีใบสะระแหน่ มีผักตัวใหญ่อยู่ กี่ฝ่ามือ ฝ่ามือเจ๊ต่ายเท่านี้นะ หนึ่ง สอง เออ สองฝ่ามือต่อกันน่ะ เดี๋ยวแกะปลาก่อน เนื้อปลาแน่นๆ <laughs> เออ ถ้าใครอยากจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นี่ก็มีขายนะ เจ๊ต่ายสั่งมาแค่น้ำผึ้งมะนาวพอ เดี๋ยวรีวิวไม่รู้เรื่อง <laughs> ถ้าสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาด้วย อืม รสชาตินะก็จะเค็มๆ เผ็ดๆ หวานนิดนึง ถ้ากินเปล่าๆ ก็เค็มหน่อยต้องกินกับข้าว แล้วก็จะหอมสมุนไพร มาทั้งสวน อืม ร้านครัวแล้วแต่คุณนะ หยุดทุกวันอังคารอย่ามาเกอร์ล่ะ เปิดขายมาเจ็ดปีแล้วอะคือแต่ก่อนนะไม่ได้ร้านใหญ่ขนาดนี้ แต่ก่อนจะเป็นร้านเล็กๆ ขายดีไงก็เลยขยายเป็นร้านใหญ่อย่างนี้ ส่วนที่จอดรถนะไม่ต้องกลัว ไม่เสียค่าจอด แล้วก็มีที่จอดรถเยอะอยู่ ก็เข้ามาเส้นถนนบางกรวย เออถนนกาญจนาบางกรวยนนทบุรีนะ เข้ามา เอาตาม Google Map ดีกว่า อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวหลง Google Map จะไว้ใต้คลิปด้วย ตอนนี้เหลือกุ้งเผาแม่น้ำกุ้งแม่น้ำเผาอีกอย่างหนึ่งนะ กำลัง ช็อตอยู่มันอาจจะกระเดวอยู่ <laughs> เอาไปเผาเลยรอนานหน่อย กินตรงหน้าเนี้ยไปก่อน โอ้ยขอบคุณค่ะ กุ้งแม่น้ำเผาตัวใหญ่ <laughs> ครึ่งกิโลสามร้อยห้าสิบบาท ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย นี่นี่นี่ดูว่าตัวใหญ่แค่ไหน <laughs> ครึ่งกิโลก็ได้ประมาณห้าตัว สั่งมาแค่ครึ่งกิโลพอ ยังร้อนอยู่เลยเพิ่งเผาเสร็จ อุ้ย เนื้อแน่นเนื้อแน่นดูเห็นควันไหมควันละอุ เพิ่งเผาร้อนๆมาให้เราอู้ตัวใหญ่จริงอ่ะ ดู ขอใช้มือนะมือล้างแล้วค่ะ อืม อืม กุ้งเนื้อแน่นมากอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้น อาจจะเผ็ดหน่อยนึงถ้าใครไม่ชอบเผ็ดนะก็จิ้มนิดเดียวพอ ถ้าใครมีร้านอาหารเด็ดๆอร่อยๆนะคะแนะนำกันมาได้เลยใต้คลิปใต้คลิปคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วเดี๋ยวยังไงรายละเอียดก็ดูกันใต้คลิปนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ